สวัสดีค่ะช่องฝันพารวยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ FC ช่องฝันพารวยเนาะค่ะ ค่ะวันนี้ฝันพารวยก็จะพา FC ไปติดตามกับพ่อตาเนียงเนาะค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแอดก็บ่ได้ไปสอบถามพ่อตาเนียงเนาะค่ะก็ย้อนสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้ไปหาพ่อตาเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับเมื่องวดนี้แอดก็เลยติดตามทาง ติดต่อพ่อตาทางโทรศัพท์เอาเนาะค่ะ ค่ะ เลขของพ่อตาเนียงซึ่งเลขวิ่งเราก็จะบ่เคยพลาดคือกันเนาะค่ะสำหรับเลขโตที่เรายืน จะบ่เคยพลาดเนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วกะ พ่อตาแล้วก็บอกว่ายืนที่8กับ9เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับงวดนี้เฮาไปติดตามนำกันเนาะค่ะว่าของพ่อตาเนียงเพิ่นจะยืนมาให้ตัวใดเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กับ ทางช่องฝันพารวยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นแนวทางเป็นกำลังใจในการหาคลิปหาตัวเลขหรือว่าหาสิ่งดีๆมาให้ฝากกับ FC เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปติดตามกับพ่อตาเนียงได้เลยค่ะ ว่าพ่อตาเนียงจะให้ยืนมาหลักใดตัวใดเนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะ ซึ่งหวยพ่อตาเนียงจะเป็นหวยคำนวณเนาะค่ะ ค่ะก็ไปติดตามนำพ่อตาเลยสำหรับ FC ผู้ใดที่ ฟังเสียงหรือว่าถ่าหวยพ่อตาเนียงกะตามมาให้แล้วเด้อค่ะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะเนาะกลับไปฟังนำกันเลยเนาะค่ะ ถ้า
สองคือกัน 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9จังซี่มันสิมาแบบเนี้ย
โอ้มันจะมาแบบนี้
เออแต่หากว่าเขาสามบ่มามันสิมาสองมาถึงสี่คือกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผู้ว่าเจ้าออกตัวว่าซั่นเขาออกก็ ย่านเขาเจ้าเสียเงินนำที่ว่าสองกับสามมันมาแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ามันสิไปประกบกับตัวใดประกบบ่ได้เห็นว่ามันประกบสองสามครั้งมาแล้วนี่
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ้ยประกบกันนี่
ค่ะ
งวด87ก็บ่พลาดงวด70ก็บ่พลาด
โอ
มันบ่พลาด้ลงกัน
ค่ะ
แปดแปดหยัง82 83 84 85นี่ มันบ่ถึงบาดนี่
ค่ะ
มันออก 79
อืม ตัดเจ็ดออก ตัดเก้าออกแม่นบ่หั้นพ่อ
มันเป็นที่ แต่ว่าสองตัวมันมาแน่นอนอยู่แปดกับเก้าหันน่ะแต่ว่าตัดเข้าทิมเอาแต่แปด
โอ
ผู้ว่าเอาแต่แปด
้ค่ะ ค่ะ
บาดนี้มันสองกับสามบาดนี้สองกับสามนี่ตัวใดที่มาหลายกว่าหมู่
ค่ะ ค่ะ
มันมีสองกับสามเนี่ยตัวสามเป็นตัวเดินที่งวดเนี่ย
สามเป็นตัวเดินเนาะ
เนี่ยสามตัวเป็นตัวเดิน
อืม
หมายความว่าตัวเดินตัวสามนี่มันต้องครบแล้วตัวไหน3 4 5 6 7 8โอ้ยมันหลาย
อ๋อค่ะ
เอา ก็แสดงว่าเด่นสามเนาะตาเนาะ
เออสามตัวสองเป็นตัวรอง
อืม
สองเป็นตัวรองเนาะ
ถ้าสามบ่มาไม่ออก2 4 2 5 2 6 2 7 2 8จังซี่
อ๋อ ค่ะ
อันมันสิกลับมาขึ้นมาหลังเนี่ยมันก็ยากอยู่
อืม
แต่ว่าอัน42 52 62สิมันยากอยู่
โอ้ มันต้องอยู่หลักสิบ
หลัก สิบ
สองตัวนี้มันเป็นหลักสิบนี่
มากกว่า ค่ะ อืม
เมื่อเป็นหลักสิบแล้วบานนี้ตัวประกบท้ายมันสิคือบ่เท่านั้นล่ะ
โอ้หลักหน่วยติ
หลักหน่วยมันนี่ หมายความว่านี่สามประเทศออกมาแล้ว2กับ3เป็นหลักสิบหน่วยนี่7กับ8สองตัวเท่านั้นงวดนี้
อืม โอ้หน่วยนี่7กับ8สองตัวเท่านั้น
ครับสองตัวที่นี่มันจะเขาคือตามเป้าคนว่าบ่แต่ว่าบ่ซื้อหลายเลยล่ะบ่ซื้อหมดเป็นหมื่นแล้ว
โอ้เพิ่นงวดนี้เพิ่นก็ซื้อหลายคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
หลายที่เขาหันบ่ซื้อก็แค่ดี4ใบ
บ่ค่ะ
ตามเลขท้าย3ตัว4ใบเพิ่นว่าถือหัน
7
แต่ว่าเลขท้ายยินบ่ซื้อเพิ่นประกบบ่ถือ
อ๋อ7กับ8นี่เอา3มาประกบกับ2มาประกบใส่แม่นบ่พ่อ
แม่นตัวหนักมันคือมี4ตัว
โอ
อืม
37 38
้ 37 38นี่คือตัวหนัก
2 27 28มี 4ตัวตัวนี้
2 7 2 8นี่คือตัวหนักเนาะพ่อ
คือตัวหนักแต่ว่าว่าทุกตัวนี้บอกมันสิไล่มาจาก2
ค่ะ
4เด้อ2 4 2 5 2 6 2 7 2 8จังซี่
ค่ะ
3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8จังซี่
ค่ะ
มันไปแบบนี้มันหลายตัวของบัดนี้
ค่ะ
โอ้ได้สี่หางคือเก่าได้สี่ปัดป้องเก่า
โอ้
ที่หางคือเขาแต่ว่า
ค่ะ
ไผสิซื้อตัวใดก็สร้างแต่ว่า2กับขา2กับ3บ่ได้ งวดนี้
อืม
ค่ะ
ติดสองติดสองติดสาม
ที่2 ที่3แต่ว่า3ตัวเดินมาแห้ง
อืม
อืม
มันเป็นสิ
โอ้เป็นตะเขาอยู่ตายงวดนี่เป็นตะเขาอยู่
เป็นได ว่ากัน
เห็นตรงหลายสำนักอยู่นี่
เพราะว่าเลขนี่บ่ได้เอามาใช้มาเปรียบเทียบเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวมันคำนวณเจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นได้มาเลขออกปั๊บเพิ่นสิได้ปุ๊บโลดทันทีเลยเพิ่นบอกโลดว่า2กับ3เด้อเพิ่นบอกมือเลขออกเลย
ครับ อืม
อ๋อ ค่ะ
แล้ว2กับ3เฮาเอาหยังใส่เพิ่นว่าจังซี่
อืม ค่ะ
เพิ่นพาไปคัดหมดมือเว้นวัน
ค่ะ
ได้7กับ8เป็นหลักหน่วย
ได้7กับ8เป็นหลักหน่วย แต่ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อหลายแล้วแม่นบ่ปู่อ้อนตา
ครับ ครับ
เขาเจ้าก็ซื้อหลายแล้วแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นซื้อเบิดเป็นหมื่นแล้ว
ค่ะ คือเอา7กับ8นี่ล่ะเป็นหลักหน่วยแม่นบ่ค่ะ
เป็นหลักหน่วย
อืม
วันนี้ที่81 87 89 6 6ปอง
ค่ะ
1 9 7 9 9
โอ
เพื่อตัด้ 81 87 89ขึ้น
เลยตัดทิ่ม
อาจารย์เหลือแต่ อัน91 97 99ผมเลยบอก97หลายแล้ว
โอ
ที่
้
ร้อยกว่าตัวมันออก87
ค่ะ งวด
อันเขามีบ่เฮ็ดได้อยู่หมด
อืมบ่ค่ะ แต่ว่างวดนี้ปู่เพิ่นก็มั่นใจคือเก่าล่ะติเพิ่น
มันใจคือเขา2กับ3มาเป็นกันได้คนรับประกันเลย
สอง ค่ะ
แต่หาประกบตัวประกบเสาตัวใดใส่คนถามดูมื้อเช้านี่แต่ว่าโอ้เมื่อวานนี้ โอ้ยจักเอาตัวใดใส่แล้วปู่ซั่นเพิ่นมาขัดกับผมเมื่อวานนี้มืดมือ
อืม
ค่ะ
มันมี3 4 5 6 7 8
อืม
อันนี้มาได้3 6 4 5 6 7 8เนี่ยเขาจะเอาตัวใดหนัก
ค่ะ
ตัววิ่งมันที่สุดคือ8กับ7ถ่ายมันเอง
อืม
จำ
อืม
ค่ะ
ได้ไหมเนี่ย
อืม
ผมบอกฟังนะครับเลยจะไป
ค่ะ8กับ7เนาะ
แต่เจ้าเก็บเป็นหลักหน่วย
ค่ะ อืม
ว่างานอันนั้นเนี่ย1กับ8เป็นหลักหน่วยที่มันโอ้1 1กับ4เป็นหลักหน่วยมันเข้าทำกันว่าหัน
อ๋อ1กับ4เป็นหลักหน่วยมันมานำกัน
โอ
บ้านกัน้เลย
ค่ะ
มันเลยซื้อบ่ถือ
อ๋อ
อืม
บ้านนี้หลักสิบมัน มีหามีเจ็ดมีเก้าโอ้มีหามีเจ็ดมีแปดว่าหัน
มีห้ามีเจ็ดมีแปด
ค่ะ
5 7 8ดิเลขว่าหันมันออก7 9
ค่ะ
เนี่ยหลักหน่วยมันหันไปอยู่หลังหมดบ้านนี้มี 1กับ
อืม อืม
อืม
4มี1กับ4หลักหน่วย
ค่ะ
มี1กับ4กับ6
อืม
เอาตรงนี้ใส่มันเลยบ่ถือ
ค่ะ
มันเลยไปถือแต่หลักสี่หน่วย หลักสิบมันบ่ถือ
อืม จับหลักบ่ถูกเนาะบ่
อืม
จับถืออยู่7 7มันไป71 74 76มันจ้ะมันบ่แม่น 79
อ๋อบ่ฮอด 79
บ่ฮอดเจ็ดเก้า
มันบ่79
ค่ะ
อืม
แบบนี้1กับ4มันอยู่ร่วมกันบัดมันเป็นหลักหน่วยหมดทั้งสองตัวมันเลยออกด้วยกันตัดมา
อืม
เออ
อืม ค่ะ เอางวดนี้ก็คือเลขโตเด่นเพิ่นก็คือ2กับ3มาแน่นอนเนาะ
ก็ถามมาแน่นอนว่า7กับ8นี่หน่วยล้านเปอร์เซ็นต์คนวางสิเฮ้ยมันจะออกด้วยกันฟังคือใช่คนเปลี่ยนใช่กัน
อืม 7กับ8นี่มาหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
2กับ3เป็นหลักสิบพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์คือกันนี่เขาจะเอาเฮ้ยแม่ง7
ค่ะ ค่ะ
8ใช่กันด้วยแม่งมันตู้ใช่กันดีเดียวกัน
<laughs> ค่ะ
เรื่องที่หลัก ซื้อที่7
ค่ะ
8เนี่ยมันซื้อเท่าไหร่
อืม
อืม
70เข้าไป
ค่ะ
เพิ่นซื้อหลายอยู่
งวดนี้บ่ตา
งวดนี้ แล้วไปซื้อเลยมาเพิ่นมือว่านนี่
ค่ะ
ซื้อเพิ่น เลข78กับ38กับ37นี่ซื้อยังละ50ตัวฝันว่าเมื่อคืนมาเอาซื้อมาเพิ่นแล้วมาฝันว่า
อืม
โอ้ยไปหาคนไปหาปู่แหลมมาหลายแต่ปู่แหลมถือ
อ๋อค่ะ
โอ้
วัดตื้อยักมันที่ไปเบิ่งตัวหนักเพิ่นก่อนซื้อเพิ่นซื้อหนักตัวไหนเสียคักๆไปเอาน้ำเพิ่น
อืมอืม
ค่ะ
คุณยินไปออกไปหาอยู่
ครับ
ค่ะออกไปเบิ่งเด้อมันตาเราหนูสิโทรไปถามใหม่
ครับครับ
ค่ะ
อันนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ที่แรกเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
ระหว่าง2กับ3เฮามาวิ่งใส่แมงตูนตู้ว่าซั่น
ค่ะ
ว่าวิ่งใส่ไปหยังยิ่งโตละหมื่นเอา
อ๋อ
โตละหมื่นบ่ขาดทุนดีว่าซั่นเป็นว่า
อืม
มันบ่ขาดทุนแล้วคันเขา
ถ้าสมมุติว่ามานี่
คันมัน
คันบ่ออก2กับ3งวดนี่คันบ่คันเพิ่นว่านี่2กับ3นี่ตัวใดที่มาแห้งกว่ากันปู
ค่ะ
เพราะว่ามัน3นี่ เต็ม 1,000% ละล้านเปอร์เซ็นต์ละ3นี่
อืม
มาเป็นหลัก
อ๋อ
เป็นว่าจังซี่
หลักสิบอย่าง
สาม
2 มา2แนวก็มาได้คือกันแต่ว่ามันต่ำเปอร์เซ็นต์มันต่ำ
ดี
ค่ะ
อืม
คือสามนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
บาดนี้หลักหน่วย4
มั่นใจ
5 6 7เนี่ยเอา4 5 6 7 8เนี่ยตัวใดมันจะมาขัดคนภาพขัดมันนี่หลักหน่วยได้แค่7กับ8เลย
ค่ะ อ๋อ คนคาดได้เจ็ดกับแปด
บ้านนี้ หลักหน่วยมัน7กับ8
ค่ะ
ปีขีด LC
เท่านี้ มันสิแม่นคือเก่าบ่
อืม
ค่ะ เดี๋ยวหนูใจ ถามตาอีก ย้ำให้หนูอีกครั้งหนึงในเด้อไปหาปูมา
ครับ
ค่ะ ไปถามอีก คันจังใดลังคาโศกหมานก็สิได้ ซื้อโทรศัพท์ไปให้ <laughs> จ้าเอาขันจันรบกวนพ่อซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวใกล้ๆมือขันพ่อไปแล้วแล้วหนูจะโทรถามอีกที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาขอบคุณหลายๆพ่อตา
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับหวยตาเนียงก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะซึ่งพ่อตาเล่าก็ให้2กับ3มาหลักสิบ ยืนมาแล้วเนาะค่ะยืนมาหลักสิบซึ่งหวยวิ่งพ่อตาเนียงจะบ่เคยพลาดเนาะค่ะสำหรับเลขวิ่งเราเนาะค่ะซึ่งวันนี้2กับ3เพิ่นก็มั่นใจมาแน่นอนเนาะค่ะ มาหลักสิบค่ะ กะจับหลักได้ก็คือ27 28เนาะค่ะแล้วก็37 38เนาะค่ะ พ่อตาเนียงเพิ่นจะจับหลักให้แบบนี้เนาะค่ะซึ่งพ่อตาเรามั่นใจมาล่างถึง 80% เนาะค่ะจะขึ้นบนอยู่แค่ 20% เนาะค่ะเนาะค่ะ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะค่ะเนาะให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเด้อ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นสะพาน นำข่าวจากพ่อตามาบอกกับ FC เนาะค่ะเพื่อจะได้โชคได้ลาภไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะผู้ใดยังติดตามพ่อตาเนียงอยู่ ก็เอาไว้พิจารณญาณในการรับชมแล้วก็การจัดซื้อเนาะค่ะเนาะการเสี่ยงสลากงวดวันที่1มิถุนายนนี่เนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะช่องฝันพารวย ช่องฝันพารวยเนาะค่ะ ก็ฝาก FC ไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ กะ ให้ FC สุผู้สุคนที่เขามาติดตามทางช่องฝันพารวยเนาะค่ะก็ขอให้ร่ำรวย มีโชคมีลาภไปนำกันเด้อค่ะเด้อสำหรับงวดวันที่1มิถุนายนนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ